จากหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมาเด้กูมีไฟเด้
ครับเชฟสีแหบครับ
เด้
ชิโร่มา
โอ้มือนิ้วเคลียร์ลงเลยครับ
มาเด้กูมีไฟเด้
เด็ดเด็ดเด็ดแห้งอีเหลียรอบเดียวอีพี่เนี่ย
ลิ้นแล้วลิ้นเหลือแล้วนะ
ลิ้นเลียเอ้าโอ้โห โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไนเปอร์สตูดิโอครับไปแล้ว <laughs> มื้อนี้เชฟแหบมาแก้โตให้มื้อนี่
นี่มัน ใช่ล่ะ
จากการแต่งตัวมื้อนี้ใส่เสื้อแขนสั้นเลยมื้อนี้
ดูแล้วไม่น่ารอดอ่ะ แขนสั้นเนี่ย
ไม่สั้นพร้อมนะมื้อนั้นใส่ไม้ยาวนะไม่สาวนะ ตะบองเพิง
อ๋อครับผมเอาเอาไว้นั่นก่อนครับเดี๋ยว
เอาน้ำมันใส่สักหน่อยไหม
ครับ
นี่ถ่าย เปิดออโต้ถ่าย
ร้านล่างรถโทรมาบอกว่ารถเสร็จแล้ว
โอ้แต่ว่ามื้อนี้
เดี๋ยวเขาไว้อันละ
ควันหลายวะ
ร้านเดียวผมว่าใส่มา
สูตรที่เด็ดนี่ใส่ผักอีตูทาน้ำมือน้ำแขนเนาะ มื้อนี้หังใหญ่กว่าเก่าครับ มื้อนี้เอาแท้ซั่นมื้อนั้นมาอุ้ยโอ้บินบินแล้ววะ
ม่วง ม่วง ม่วงจ๋า โอ้ยยังบานยังคือเก่าอยู่เผาโพดพวกเนี้ย
ลองเบิ่งก่อนเออยังมันบางนี่ว่า
เอ้ยมันเอาได้อยู่ บอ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 
เอาเลยเหรอ
ได้เลยได้ น้ำหัวมันอยู่ข้างบนพุ่น
ไก่ได้แลนไซแล้วเนี่ย
ต้องยับไปอีกเย็นต้องยับไปอีก ยับไปพี่หน้าพุ่นอีก
เออเดี๋ยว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 
ฮอดกำหนดแล้วที่แรกว่าสิไว้จักสองอาทิตย์นะ
พักอัน
อืม
พักอันนั้นเอาเอาเน็บหูแล้ววะ
ห่อนวิชา
หังงามแล้วว่าซั่นฮ้อนวิชาเพิ่นว่าไปจับมือหูดเอาเลยว่าซั่น
ห่อนวิชาครับ
นี่
พักอันนั้นเอาเน็บหูแล้ววะ ใบกะเพราอ่ะ
เชฟหอยเป็นโค้ชด้วยมื้อนี้
โคตรทุกมือ
<laughs> เป็นโค้ช
เฝ้าแลนเนอร์ขวดอ่ะ
โคตรทุกมือ
เชฟแหบว่าจะฟ้าวแล่นเด้อว่าซั่น
โอ้มันเป็นหัวน้ำแล้ว
โอ้
ข้างบนน่ะเห็นบอลลูกอ่อนมันน่ะ โยว่ามันบ่ตอดตรงกัน
เมื่อผู้ใดวันบ่ตอดมาใกล้นี้ซอยม่วงอีก
หือ สองคนครับ วิศวะกับ เชฟสีแหบครับ อืมตัดแล้วตัดแล้ว
เอาเอาเอามาแล้วมันมาแล้ว
แตกแล้วเว้ย
มันมาแล้วมันแตก
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งอย่างเงี้ยเป็ด
นี่เมียเขากล้องว่าไหนมันนั่งไก่ยัง
ตัด โอ้น้ำเต็มเลย คือเสียเปรียบแท้กูบ่ได้ใส่มุ้ง
<laughs>
อุ้ยอุ้ยเหี้ยไม่มาแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
โอ้มีโต้ไหม ที่รุดเลย
เออเออ
เอาเอาด้ามมันออกเอาด้ามมันออก
พี่โหลหลบก่อนลูก
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แม่งห่วงหมากับคนอีกกี่เป็ดเลย
จับออกกันมันไหม
เออ เออว่าเหลืองหอยเลยเว้ย
หังมันหนาหรอนี่วะ
มันมันมันเหลืองซีดๆแปลกๆว่ามี
เฮ้ย
มีน้ำแล้วมีน้ำมีน้ำ
เชฟแฮมหักเอาเลยครับเนี่ย
มือหูดด้วยป่ะ
อ่าสมกับคำว่าเว้าเลยไหมสูตรผักอีตุยใส่ได้เนี่ย
เดี๋ยวเก็บปูนะปูไม่ได้ใส่อ่ะ
เออว่ะมันก็
นี่มันสูตรขอนแก่นนี่หว่ามือรูดนี่
ที่เด็ดที่เด็ดผักอีตูผักอีตูทาก่อนค่อยเอามิม
ไอ้ตูเด้ใบกะเพราไหม
เอาผักอีตูเป็นเหลือเมื่อกี้น่ะ
ใบกะเพรา
เนี่ยเอา
ลงคนที่ข้าวเอ็ม ใส่หมูไหม
<laughs>
ไม่ ของใส่ผ้าคุ้มหนาอยู่ไหม
หยองแล้วหยองกันแล้ว
วิศวะไปแล้ววิศวะอ่ะ โอ้เชฟแหบของแท้วะเฮ้ย
เออเอามือจับเลย
แตกแล้วเอ้ย
เห็นชัดว่าเนี่ยมือจับขนาดเลย
บ่เห็นตอนมือจับว่าจะว่าเจเนี่ยนี่ครับเห็นบ่
ซูมซูมซูมเอาเข้าไปซูมไปใกล้ไหมตะ
นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่มือจับมือจับเห็นอยู่เนี่ย
ตะกล้อง โอ้โหกล้องโอ้โหกล้องกระย่าน
ย่านเนาะแต่กล้องก็ย่านเนาะ
กล้องมัน
แจ๋ว
นี่นี่ควันควันไหลแล้ว
เชฟแหบโอ้ใส่มือจับเอาเลยครับโอ้แน่นอนแน่นอน
โอ
ที่เด็ดที่เด็ดสมกับคำล่ำลืออยู่เนี่ย
้ สมคำเบาอยู่
นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากเฮ็ดกัผักอีตัวหรือว่ากะเพราก็ได้ถ้า
สรุปว่าใส่อิหยังก่อนอ่ะ
ขอนแก่นว่าผักอีตูไทย
อ๋ออันนี้มือใส่อยู่
แต่เห็นบ่ผักอีตูไทยเห็นบ่ถ้าทั่วไปเขาเอิ้น
เอ้ยเอามาเอามาใส่กล่องกล่องให้กล่องมึงเนี่ยมีเต็มอยู่เอามาได้ไงวะ
กะเพรานั่นล่ะ อือหือครับเชฟสีแหบครับโอ้ที่เด็ดโอ้
กดออกกดออกเอามือปัดเลยว่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ย่านวะ
เออ กูร้อนเอ้ยมาเร็วโอ้ มาเร็วว่ะพี่ลงมา เฮ้ยเฮ้ย อือหือมือเสียเลยเหรอ
โอ้โห
เลยเข้าไปฉากหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
อย่ามาเด้กูมีไฟเด้
ครับเชฟสีแหบครับ
เด้
พี่ลงมา
โอ้มือนิ้วเคลียร์ลงเลยครับ
มาเด้กูมีไฟเด้
เด็ดเด็ดเด็ดแห้งอีเหลือรอบเดียวอีพี่เนี่ย
เล่นแล้วเล่นแล้วนะ
ลิ้นเลียเอ้าโอ้โห โอ้ โอ้เด็ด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 สุดเนี่ย
โอ้มีน้ำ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 
โอ้แน่นอนแน่นอน
เรียบร้อย
เอาสัมภาษณ์นะครับเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ชิวๆแบบโอ้
อ่าเด็ดเด็ดแห้ง
โอ้ เขามีส่วนร่วมเลยวะ
เฮ้ย อันนี้ฉันไม่ได้โคตรนู่นหรือว่าไหนนี่
โอ้เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำครับเบิ่งน้ำครับ
กะจังใดก็ร้องเอา เดี๋ยวครับ
น้ำน้ำ
โอ้
น้ำนิ่มปัวปัว
อืม มานะปาดโถ
ปัว ปัว น้ำนิ่มผู้ใดบอกว่าบ่เอา
เปิดเนาะ
ได้การอยู่นี่หางงามเลยนะ
ได้การเราได้ในห้างเนี่ย
ปลาสุกแล้ว
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดแฮง
นะ
เชฟสีแหบครับไปใส่มือหวดมือหวดได้อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมันลองซิมพี่ไหมจะซื้อไปยัง
เอากินหยังเลยใส่จานพี่ไหม
ยังยังจับอยู่หัวแล้ว
อ๋อ
เอาใส่จานแล้วก็ไปท่ายอยู่จานไหม
เขาเขากินกันแบบนี้แหละเนี่ย
บ่
เออ
กัดแบบนี้แหละ ว่าไปหากินก้อนหมูที่เบื้องเนี่ย
เอาเอาเอาโอ้เชฟหอยเนี่ยประเภทกินนี่กินก้อนเนี่ยเชฟหอยเนี่ย
ไหล
จับอยู่หัว
เออ
หัวนี่หวานอยู่เด้อนี่เด้อ ป๊าด
มันจีเฮีย
อืม
เฮียเอาใส่ถ้วยเองวะ
เป็นไงได้กินบักม่วงบ่มันโยนต้นบักม่วง
บ่ได้ พกม่วงได้กินหยังกันเนี่ย
มัน บ่มันต้องนี่ดอกบักม่วงหรือเปล่า
ใหญ่บ่กับหน้าเฮา
ใหญ่เด้อสูสีกันเลย
เฮ้ยมันต้องมีส่วนร่วม
มันคือสมๆวะ
<laughs>
เฮ้ยเท็ดเท็ด
เฮ้ยมันคือสมๆวะ
เดี๋ยวเด้อ อันนี้มันเป็นมันสิกินทันใดเนี่ย
มันหังซื้ออันนั่นน่ะ
เฮ้ยหวานว่ะหวานว่ะหวานหวานหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกัดได้เด้อ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโชว์สเต็ปลิ้นก่อน
เฮ้ยเราพอแล้วพอแล้ว
อืม
เฮ้ยมัน ดูดิ
ตัวอ่อนมันอ่า
มันเหลืองเหลืองเลย
ดูครับดูครับดู
แซ่บป่ะ
เดี๋ยวเราจะเฝ้าบิ
อืม
ให้ห้างมันก่อน
นี่ครับ โอ้โห ทีเด็ดแห้งครับเชียดสีแหบครับ
โอ
สุดยอดสุดยอด
้ยจะจะขาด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 
ไปไปไป ไป
เอาหมูเจ้าเอานั่นไปเอาหัวขอนมาให้ข่อย
ไปไป
เฮ้ย
แก้วแก้วแก้ว
หวานมากเลย
เอาปิดเลยปิดก่อน ต่อต่อต่อ
มา
ปิดเป๊ะ
อันนี้น้ำน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมันมันพากันหิวของมาใส่หมูได้เลยนะตรงนี้
โอ้บ่ทันได้กินข้าวอยู่แม่
หิวเข่าวคักหิวของแน่ครับ
เออวันรายการอยู่เนี่ย อืมพี่น้องเอ้ย
ตัดตอน
ลองเบิ่งเด้อ ถ้าบ่เชื่อถ้าคันบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ
แซ่บป่ะ เออข้าวเหนียวป่ะจำเป้
ข้าวเหนียวกับน้ำผึ้ง
ทั้งสี่ไหม ลองเบิ่งเด้อ
มันนี่ของเขาเลย
ปิดคลิปเนี่ยฝาก subscribe ฝากยังเนี่ยเนี่ย
โจ้เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
นี่
อ๋อ
นี่
สุดยอดครับผม
ปั้นเขาจี้ครับน้อง
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตอน
กด subscribe กด
subscribe
ฝากช่องนี้
โอเคครับ
ช่องน้ำเรียนครับ
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นยังไงหัวมันหัวน้ำ